เคสนี้ถามว่าเงินเดือน หกหมื่นแปดพันห้าร้อย เป็นสมาชิกกบขบรรจุ สองห้าสามสี่ ถ้าลาออกตอนนี้จะได้บำนาญเท่าไหร่ นะครับ ทีนี้ ก็เลยมาคำนวณให้เขาดูนะครับว่าการที่บอกว่าลาออกได้บำนาญเท่าไหร่เนี่ยจะต้องเอาแบบละเอียดละเอียดเลยแล้วก็ต้องรู้ว่า เงินเดือนที่ผ่านมาเท่าไหร่นะครับเป็นราชการเท่าไหร่แต่อันนี้เราก็จะประมาณคร่าวๆนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าถ้าลาออกเนี่ยหมายถึงสามสิบกันยาใช่ไหมนะครับแล้วก็วันที่บรรจุจริงๆจะได้คำนวณเลย นะครับเขาก็ให้ข้อมูลมาว่าบรรจุสามมิยอสามสี่นะครับซึ่ง ก็เลยมานั่งคิดดูนะครับว่าเงินเดือนเนี่ย ก็คืออ่าตุลาหก หกเจ็ดเนี่ย หกหมื่นแปดพันห้าร้อย นะครับ เมษายนนี้ถ้าได้ สองจุดห้า เนี่ยก็จะตันพอดีนะครับ แล้วทีนี้เราก็คิดลดไปทีละลบ สามเปอร์เซ็นต์ ทุกๆวันละนะครับก็จะได้ออกมาเป็นหกสิบเดือนเนี่ย ประมาณ หกหมื่นหนึ่งพัน แล้วการที่บรรจุสามมิยอเกษียณสามสิบกันยาหกแปดเนี่ยจะได้เวลาราชการสามสิบสี่ปีสามเดือนยี่สิบเก้าวันนะครับสมาชิกกบขเวลาราชการก็คือ สามสิบสี่จุดสามสาม ไม่เป็นกบขเศษปัดลงนะครับไม่ถึงหกเดือนปัดลงเหลือสาม เหลือสามสิบสี่ นะครับเคสนี้นะครับเมื่อเป็นกบขเนี่ยเอาเฉลี่ยหกสิบเดือน หกหมื่นหนึ่งพัน คูณด้วยเวลาราชการ สามสิบสี่จุดสามสาม หารด้วยห้าสิบได้ สี่หมื่นสองพัน คนที่ไม่เป็นกบขนะครับใช้เงินเดือนสุดท้าย หกหมื่นเก้าพัน คูณด้วยเวลาราชการ สามสิบสี่ นะครับหารด้วยห้าสิบได้ สี่หมื่นหกพัน นะครับแสดงว่าไม่เป็นกบขเนี่ยได้บำนาญ มากกว่านะครับซึ่งบอกไว้ก่อนนะครับเคสนี้เนี่ยเขาบรรจุตั้งแต่ปีสามสี่ดังนั้นแสดงว่าเขาเลือกได้ว่าจะเป็นหรือไม่เป็นกบข นะครับการที่เลือกเป็นกบขเนี่ยทำให้ได้บำนาญน้อยลง สี่หมื่นหกพัน ประเด็นถัดมานะครับเขาบอกว่าได้เงินกบขเท่าไหร่นะครับเงินกบขเนี่ยจะต้องไปดูในแอป MyGPF นะครับซึ่งก็จะมีเมนูให้ดูนะครับลองเลื่อนเข้าไปดูที่ประมาณการวันเกษียณ จะได้ประมาณเท่าไหร่นะครับซึ่งตรงนี้เรามีแอปกบขแล้วอย่างเคสนี้นะครับ เนื่องจากว่าตอนที่เขาถามเนี่ยเขาถามในช่วงปีหก หกแปดซึ่งถ้าจะเกษียณจะลาออกอ่า สามสิบกันยาหกแปดเนี่ยในแอปเนี่ยก็จะใกล้เคียงของจริงแล้วก็คือเพราะว่ามันเป็นยอดเงินปัจจุบันเนี่ยนั่นก็คือยอดเงินที่จะได้เมื่อ เกษียณลาออกนะครับแต่สำหรับบางคนที่ยังเหลือเวลาระยะเวลาอีกสิบปียี่สิบปีเนี่ยไอ้ยอดเงินปัจจุบันกับยอดเงินที่จะเกษียณมันจะต่างกันเยอะอยู่นะครับดังนั้นท่านก็ต้องไปดูที่ประมาณการวันเกษียณ ก็คือเข้าไปที่แอปแล้วก็ไปที่เมนูออมเพิ่มแล้วก็ลองดูนะครับว่าเงินในปัจจุบันเนี่ย เราไม่ออมเพิ่มได้เท่าไหร่ถ้าออมเพิ่มได้เท่าไหร่นะครับและจะอยู่ไปได้เท่าไหร่ มีบางคนถามว่าเอาประมาณการเนี่ยโอ้เวอร์มากเลยได้หลายล้านเลยมันจะได้จริงไหมนะครับซึ่งผมเองบอกไว้ก่อนนะครับว่าไอ้คำว่าได้จริงเนี่ยถ้าท่านไม่ออมเพิ่ม มันจะได้ไม่เยอะเนี่ยอันนั้นน่ะน่าจะใกล้เคียงแต่ถ้าเกิดท่านกดออมเพิ่มไป ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วจะได้ห้าล้านสิบล้านแล้วท่านก็มาสงสัยว่าเฮ้ยมันจะจริงอย่างนั้นหรือเปล่านะครับ ผมบอกก่อนว่าไม่มีประโยชน์ที่ท่านจะไปคิดนะครับท่านคิดก่อนว่าไอ้ที่ท่านออมเพิ่ม ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ น่ะท่านจะออมไปจนถึงเกษียณได้หรือเปล่า ถ้าท่านออมจนถึงเกษียณได้นะไอ้ตัวเลขในแอปตรงนั้นน่ะก็จะใกล้เคียงนะครับ ก็จะใกล้เคียงประมาณผมคิดไว้น่าจะบวกลบไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันใกล้เคียงไม่ได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเผื่อว่าวันคือการคำนวณเนี่ยมันคำนวณเป็นเส้นตรงนะครับแต่ถ้าเกิดมันมีวิกฤตทำให้แผนที่เราเลือกนั้นติดลบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นไปได้ หรือเรารู้จักเปลี่ยนแผนเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแล้วทำกำไรมันอาจจะได้มากขึ้นมาก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นก็ได้นะครับดังนั้น สิ่งหนึ่งที่อยากให้ทุกคน ระลึกไว้อยู่เสมอว่าในแอปประมาณการของกบข.นั้นสิ่งที่เรา สามารถดูได้และเกิดประโยชน์ก็คือเกิดการเปรียบเทียบว่าระหว่างออมเพิ่มกับไม่ออมเพิ่ม แบบไหนที่เราจะ ได้เงิน มากกว่าเพื่อให้เราเห็นภาพและก็มีกำลังใจในการออมนะครับ แต่ถ้าเกิดใครจะไปดูแล้วบอกว่าเฮ้ยถ้ามันได้จริงฉันถึงจะออม ถ้ามันไม่ได้จริงฉันไม่เชื่อฉันไม่ออมอันนี้ไม่เกิดประโยชน์นะครับ สำหรับคลิปนี้ถ้าท่านใดชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ